ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือเรียกกันว่าสามแยกกุดม่วงนะครับก่อนอื่นก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและผู้ติดตามนะครับวันนี้ก็มานำเสนอ ที แอล สองสามศูนย์ศูนย์ เป็นเพลาเดียวครับแต่เป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัย power ตัวนี้ ถอดหม้อน้ำไปล้างนะครับ ตอนนี้ก็ให้ลูกน้องทำความสะอาดนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจเรื่องรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่น จะไปฉีดยาพ่นยาทำรุ่นกระโพดพวงมาลัยเบาๆครับ คนเฒ่าคนแก่สามารถขับได้สบายๆนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับเป็นยี่ห้อ Isaki นะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ท้ายเลยของผมนะครับ ตามรูปเลยครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรงนะครับ นี่ครับฝากระโปรงครับลูกน้องก็ได้ทำความสะอาดเสร็จสิ้นนะครับ สีเดิมๆนะครับ ก็จะมีหน้ากากตัวนี้ครับตีใหม่นะครับนอกนั้นของเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่รถครับ นี่ครับสีสันเดิมนะครับสีกระทะเดิม นี่ครับ เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดล้างขัดสีนะครับของเรานะครับ จัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลแรกนะครับขายรถไถ และมีอะไรถอดอะไรใหม่ด้วยนะครับของเก่าญี่ปุ่นและเก่าบ้านนะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ แอท เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับหรือติดต่อทาง Facebook Sarot Thodsaporn เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn นะครับ ติดตามได้เลยครับอะไรใหม่ของแฟนผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับขอบพระคุณครับ